สำหรับองค์พระพิฆเนศนี่นะครับคือผมอยู่ในวงการ บันเทิงแล้วก็จริงๆเรื่องร่ำเรียนมาก็เรียนทั้งเรื่องศิลปะเรื่องของการออกแบบเรื่องของการใช้ ความคิดสร้างสรรค์ คือตั้งแต่เรียนหนังสือมาจนกระทั่งเริ่มทำงานจริงๆเริ่มทำงานสถาปนิก จริงๆคนในวงการก็บอกว่าเราต้องรุ่นพี่ๆกันนะบอกให้นับถือพระพิฆเนศเราก็ก็ศึกษานะครับก็เลยพบว่า ท่านเป็นเป็นเทพของความสำเร็จ ทุกๆประการแล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่ขจัดปัดเป่าอุปสรรคเพราะฉะนั้นจริงๆคือถ้าเรานับถือท่านเรามีความมั่นใจเราก็จะมีกำลังใจแล้วก็มีมันสมองที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายแหล่ไปได้เพราะฉะนั้นคือ ท่านก็เป็นองค์เทพ จริงๆคือต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูเนี่ย เวลาจะบูชา เทพต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน นะครับ คือผมก็ศึกษาอยู่พอประมาณก็นับถือตั้งโอ้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะครับเป็นสิบสิบปีแล้วที่ในตัวนี้ก็มีอยู่ หมายถึงไม่ใช่มีองค์อะไรนะฮะแต่ว่า <laughs> ก็มีมีมีเอาบูชาอยู่อะครับครับผมที่บ้านก็เยอะ ครับผม